สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมและเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่หลายๆคนรอกันอยู่นั่นเองครับ ก็คือเรื่องราวของวันพีซในตอนใหม่ล่าสุดนะครับผมและมันได้มาแล้วครับกับวันพีซในตอนที่เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ ในตอนที่แล้วเนี่ย เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมเราได้เห็นการเปิดตัวของ หก ร่องนภาไปแล้วถูกไหมครับ ว่าพวกเขาเนี่ยนะครับผมมีลักษณะเท้าเป็นยังไงบ้างครับ ในตอนนี้เลยครับผมมันจะเป็นการเปิดตัว หก ล่องนภาอย่างแท้จริง เพราะว่าชื่อตอนก็บอกอยู่เลยว่า หก ล่องนภานะครับ ก็แปลว่าตอนนี้นี่แหละครับผมจะทุ่มกับตอนทั้งตอนไปโฟกัสกับไอ้หกตัวนี้นะครับ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรเนี่ยฉบับเต็มมาแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกัน เราจะขอโปรโมทรายการใหม่กันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ในตอนนี้ผมมีรายการใหม่ที่มีชื่อว่า Mystery World เป็นเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับโลกอวกาศ แล้วก็ปริศนาตำนานปีศาจต่างๆเนี่ยหากใครชอบอะไรแนวๆนี้นะครับผมเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับโลกใบนี้เนี่ยยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะครับทีนี้นะครับผมเรากลับมาพูดกันถึงวันพีซกันต่อดีกว่าครับ เรื่องราวการล่าสมบัติสุดมันนี้ในตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นั้นจะเป็นเช่นไร เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวของเรานะครับผมเปิดฉากขึ้นมาต่อจากตอนที่แล้วเลย พวกเขานะครับผมได้เข้ามายังทางเข้าของโอนิกาชิมะแล้ว และแน่นอนนะครับผมตามแผนที่วางเอาไว้เนี่ยนะครับพวกเขานะครับผมจะแบ่งกันเป็นสามกลุ่ม เรือดำน้ำของลอเนี่ยก็ได้ดำน้ำเข้ามาด้วยนั่นเอง เราจะเอายังไงกันต่อไปดีล่ะ ก็ทำตามแผนยังไงล่ะเดี๋ยวฉันจะพาพวกนายไปยังทางเข้าลับตัวของลอนะครับผมได้แยกกับทุกคนออกไป โดยก้าวปอกดาบแดงนะครับผมประกอบไปด้วยทุกคนยกเว้นคิเนมอนกับเดนจิโร่นะครับเดนจิโร่กับคิเนมอนนะครับผมจะอยู่นำทัพซามูไรต่อ โดยเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดมาที่เรือลำอื่นๆนะครับผมพวกเขาได้มุ่งหน้าเข้ามายังโอนิกาชิมะได้สำเร็จแล้ว โดยในตอนที่พวกเขานะครับผมได้เข้ามาเนี่ยพวกเขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมากครับเพราะว่าบรรยากาศภายในของโอนิกาชิมะเนี่ยมันเป็นบรรยากาศของงานฉลองนะครับผมทุกคนไม่ได้สนใจเลยว่าจะมีใครมาบุกหรือเปล่า นี่มันงานฉลองชัดๆนะครับเทศกาลลื่นเริงได้ถูกจัดอย่างแบบจัดเต็มเลยนั่นเองครับผมและด้วยความที่ว่ามันจัดเต็มขนาดนี้เนี่ยทุกคนก็ตกใจนะครับมันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินฉันฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นกองทหาร ไม่ว่าจะเป็นซามูไร ทุกๆคนต่างตกใจหมดนะครับผมเมื่อได้เห็นบรรยากาศที่แท้จริงของโอนิกาชิมะ การฉลองกำลังดำเนินไปอย่างสนุกสนาน ซึ่งคิเนมอนนะครับผมก็นั่งวิเคราะห์สถานการณ์ ว่าในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าศัตรูนั้นจะไม่ได้เตรียมพร้อมกับการซุ่มจู่โจมของเราเลย บางทีคันจูโร่อาจจะยังไม่ได้นำรายงานไปรายงานให้กับทุกคนได้รู้ ถ้าเราต้องการจะลอบจู่โจมพวกมัน มันก็คงจะเป็นโอกาสดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำตอนไหน เราต้องลงมือกันแล้ว ซึ่งซันจิก็ได้บอกขึ้นมานะครับผมว่าเนี่ยเป็นแค่ทางเข้าของโอนิกาชิมะเท่านั้น จากคำบอกกล่าวที่พวกเขาได้รู้มาที่อยู่ของไคโดนั้นอยู่ข้างหลังสุดของโอนิกาชิมะเลย นั่นเป็นระยะไกลเหลือเกินนะครับผมเพราะว่าหากเราดูกันเนี่ยนะครับตรงมุมขวาล่างสุดเนี่ยคือขนาดเรือของพวกลูฟี่นะครับผมแล้วดูความใหญ่ของโอนิกาชิมะสิครับมันโคตรโคตรใหญ่นะครับผมเท่ากับว่าระยะทางที่พวกเขาจะเดินทางไปจัดการกับไคโดได้เนี่ยมันโคตรโคตรไกลนะครับผมและในระหว่างที่กลุ่มกองกำลังพันธมิตรเนี่ยนะครับผมกำลังเข้ามาเนี่ยก็ได้มีกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรที่เป็นเวรยามเนี่ยนะครับผมคอยเฝ้าดูอยู่ในทางเข้าด้วยเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าวันวันนี้เนี่ยเป็นงานฉลองนะครับผมพวกเขาก็ไม่ได้สนใจเลยกินเหล้าเมาเบียร์กันอย่างเดียวเลยนะครับเฮ้ยแกฉันฉันเห็นเรือโจรสลัดตรงนั้นน่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งสนใจดิแกฟังฉันอยู่ปะเนี่ยและในตอนที่พวกมันนะครับผมได้เห็นว่านั่นคือเรือจริงๆเนี่ยพวกมันก็ช้าเกินไปแล้วครับเพราะมันได้ถูกอูซบของเรานะครับผมก็อดอูซบได้ทำให้พวกมันหลับไปหมดแล้วด้วยกระสุนของเขานั่นเอง และเมื่อไม่มีเวรยามเนี่ยการยกพลขึ้นฝั่งก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเหล่าซามูไรนะครับผมได้ยกพลขึ้นบกกันนั่นเองโดยลูฟี่นะครับในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องแผนการกันอยู่ เมื่อลูฟี่หันไปดูพวกซามูไรเนี่ยนะครับลูฟี่ก็ต้องตกใจเลย เพราะว่าเหล่าซามูไรเนี่ยนะครับผมจมเรือของตัวเองนั่นเอง นี่มันบ้าอะไรกันทำไมทำไมพวกเรือพวกนี้ถึงกำลังจมอยู่ล่ะ มันเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่ ลูฟี่คิดว่ามีใครมาโจมตีนะครับ แต่คิเนมอนก็ได้ตอบกลับไป ว่าพวกเราเนี่ยนะครับผมต้องจมเรือของพวกเราทิ้ง เพราะพวกเราไม่ต้องการเรือพวกนี้ในการที่จะกลับไป เรียกได้ว่าทางซามูไรเนี่ยนะครับก็ทุบหม้อข้าวทุบหม้อแกงกันเลย ถ้าไม่ชนะก็ขอตายดีกว่านั่นเอง กลุ่มหมวกฟางนะครับผมถึงกับเหวอไปเลยครับ แล้วถ้าพวกเราถ้าพวกเราต้องการจะหนีล่ะ แล้วแล้วซันนี่ล่ะ เราจะต้องจมซันนี่ด้วยหรือเปล่า ทุกคนนั้นตกใจกันไปหมดครับ แต่แฟรงกี้ก็ได้ตะโกนขึ้นมา ว่าแกอย่ามาคิดเรื่องบ้าๆแบบนี้นะ เราไม่จมซันนี่หรอกนะจินเบก็บอกว่าให้เพื่อนๆลงไปก่อนเดี๋ยวเขาจะไปหาที่ซ่อนให้ จะเอาเรือลำนี้ไปซ่อนก่อน และตัวของบลูคเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกตื้นตันและชื่นชมในความมุ่งมั่นของเหล่าซามูไรเป็นอย่างมาก ที่พวกเขาได้ทุบหม้อข้าวหม้อแกงออกเลยครับ ถ้าไม่ชนะก็ขอตายดีกว่านะครับผมถ้าพวกเราจะชนะ หรือพวกเราจะแพ้เนี่ยซามูไรไม่เสียใจอีกต่อไปแล้วคิเนมอนได้บอกนะครับผมว่าพวกเราภูมิใจที่อย่างน้อยเนี่ยพวกเรานะครับผมได้เข้าไปท้าทายสี่จักรพรรดินั่นเองครับแค่ได้มาต่อสู้นี้ก็ถือเป็นเกียรติภูมิของซามูไรแล้ว โดยสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับซามูไรนะครับก็ทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นงงเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าคินเนมอนเนี่ยนะครับผมมีอุปกรณ์พิเศษนะครับพอชอปเปอร์เนี่ยงงเลยเมื่อหันไปเจอเนี่ยนะครับผมจู่ๆกองทัพของไคโดก็มากันเต็มไปหมด แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนั่นเองครับมันคือเทคนิคลับของคินเนมอนที่จะช่วยพรางตัวของนักรบฝั่งพันธมิตรทุกคน ให้กลมกลืนกับกองทหารของไคโดนั่นเองครับเทคนิคลับนี้ของคินเนมอนมีชื่อว่าคินเนมอน Grand Store ครับผมโดยมันจะเปลี่ยนชุดของทุกคนที่เดินผ่านประตูนี้นะครับให้กลายเป็นชุดเดียวกับกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเพื่อให้กลุ่มพันธมิตรเคลื่อนตัวง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนี่เป็นเทคนิคลับของฉันพวกนายเนี่ยอาจจะเป็นโจรสลัดนะแต่ฉันจะบอกไว้เลยว่าในตอนนี้เนี่ยศัตรูมีจำนวนมากกว่าเราอยู่มากประมาณห้าต่อหนึ่งเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นฉันเลยอยากจะบอกพวกนายให้พวกนายเนี่ยพรางตัวเถอะมันจะเป็นการง่ายยิ่งกว่าแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยการพรางตัวนี้จะหายไปเมื่อพวกนายถอดชุดนี้ออกหรือไม่ชุดนี้ถูกทำลายเพราะฉะนั้นพวกนายควรจะหลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะไปถึงที่อยู่ของไคโดแล้วจัดการกับมันในศึกสุดท้ายและจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ได้ตัดมายังฝั่งลูกสมุนของไคโดกันบ้างดีกว่าครับในตอนนี้อาภูนะครับผมกำลังเป็นดีเจจัดงานเลี้ยงฉลองอย่างลื่นเริงเลยมีการเล่นลิเกเล่นงิ้วกันสนุกสนานนะครับผมดนตรีทุกอย่างนี่เรียกได้ว่าโคตรจะ festival party เลยครับดูแล้วเนี่ยไม่มีความพร้อมที่จะไปต่อสู้กับใครเลยนี่มันงานเพื่อความสนุกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมดนตรีก็ได้บรรเลงไปและควีนนะครับผมก็ได้เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเป็นพิธีกรในการที่จะ entertain ทุกคนโอเคโอนิกาชิมะพวกแกพร้อมหรือยังไอ้พวก waiter ไอ้พวก pleasure ไอ้พวก gifter พวกแกพร้อมแล้วใช่ไหมโอ้โหเรียกได้ว่าจัดงานกันแบบรื่นเริงเต็มไปหมดนะครับผมทุกคนสนุกสนานกับการสำมะเลเทเมาอย่างเดียวเลยครับโดยแน่นอนนะครับผมควีนนะครับก็ไล่คนที่มาไปเรื่อยนะครับผมจาก waiter pleasure gifter เหล่าหัวหน้าหน่วย อ้าวทุกคนก็เฮกันหมดถูกไหมครับผมเวลาเรียกชื่อเนี่ยหัวหน้าหน่วยเอาเฮ แต่พอควีนนะครับผมเรียกชื่อหกล่องนภากลับไม่มีใครเฮออกมาเลยนะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าหกล่องนภาเนี่ยพวกเขาจะไม่ได้ชอบงานลื่นเริงแบบนี้นะครับผมแต่ควีนก็บอกว่าช่างมันไม่เป็นไรหรอกปล่อยไอ้พวกตัวตลกพวกนั้นไปเรามาสนุกกันต่อดีกว่าไปกันดีกว่านะครับผมพวก monster พวกปีศาจทั้งหลายพวก number เย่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 โอ้โหเรียกได้ว่าทุกอย่างนี่นะครับ entertain กันหมดเลยนะครับผมและแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ยังมีกำลังเสริมมาอีกนะครับเหล่าซามูไรของโอโรจิและลูกๆของบิ๊กมัมทุกคนนะครับผมได้ต่างเข้าร่วมปาร์ตี้ในโอนิกาชิมะกันแล้วซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองที่ปาร์ตี้ทุกอย่างกำลังดำเนินไปเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์ของเราก็ตัดมาที่ฝั่งของหกล่องนภาที่พวกเขาเนี่ยนะครับผมก็ดูจะไม่พอใจควีนสักเท่าไหร่ครับโดยคนที่ไม่พอใจควีนที่สุดนะครับผมก็คืออัลตินะครับผมพี่สาวของเพจวันนั่นเองครับและเราก็จะได้เห็นกับหน้าตาของตัวละครและตัวละครทุกตัวในทีมหกล่องนภานั่นเองเริ่มจากขวาสุดนะครับผมอัลตินะครับเธอคนนี้นะครับผมเป็นพี่สาวของเพจวันซึ่งเพจวันก็คือคนถัดไปนี่แหละครับจากนั้นก็คือ Who's Who นะครับผมและผู้หญิงตัวใหญ่ๆที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือ Black Maria ครับแล้วคนถัดมาก็คือ X Drake และคนสุดท้ายก็คือซาซากินั่นเองและนี่ก็คือการปรากฏตัวขึ้นมาของหกล่องนภา โดยเราจะสังเกตได้เลยว่าทุกตัวเนี่ยนะครับผมมีเขากันหมดนะครับยกเว้น X Drake นะครับซึ่งผมก็คิดว่าพวกนี้น่าจะเป็นพวกเดียวกันมาก่อนแล้ว และพวกเขาก็น่าจะมีฝีมือการต่อสู้ที่โคตรจะร้ายกาจเลย โดยตัวละครที่ผมติดปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็คือตัวขวาสุดนะครับอย่างอัลตินะครับหลายๆคนเนี่ยอ่านมันว่าอัลติหลายๆคนอ่านมันว่าอุนติส่วนเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยเขียนว่าอูรุตินะครับผมเราก็เลยไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรกันแน่ ซึ่งทางที่ดีเนี่ยนะครับผมรอเวอร์ชันแปลไทยของมังงะพลัสออกมาเนี่ยนะครับน่าจะรู้กันเป็นการดีที่สุดนะครับผมและนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันพีซในตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับกลุ่มหกล่องนภาได้ปรากฏตัวออกมาแล้วกองกำลังทั้งหมดของไคโดได้ปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับผมว่าเขามีใครกันบ้าง ซึ่งบอกไว้เลยว่าก็ร้ายกาจไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าตบลูฟี่กันสบายๆเลยเพราะกองกำลังแม่งโคตรเยอะจริงๆอ่ะเยอะมากๆเลยนะครับผมจะสู้ไหวยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าตอนหน้านะครับผมวันพีชงดนะครับร้ายแรงยิ่งกว่ากองทัพไคโดก็คือวันพีชงดนี่แหละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดไปกลับผมคงต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนและไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ